บางคนเรียนปริยัติมามากแต่ลูบคลำ เพราะเป็นสัญญาความรู้ความจำ คือได้แค่ท่องจำ แต่ไม่ปฏิบัติ หรือปฏิบัติไม่ได้ จึงเป็นดั่งนกแก้วนกขุนทอง ที่ชอบเรียกตามคน ว่าแก้วเจ้าขา บางรายแบกคัมภีร์อวดโลก คือชอบอวดวิชาความรู้ที่เรียนมา แต่ความรู้นั้น ไม่ใช่ความรู้ที่ตัวเองปฏิบัติได้จริง จึงเป็นเพียงสัญญาความรู้ความจำ ถึงเวลาความรู้นั้น ก็เลอะเลือนไปตามกาลเวลา อุปมาใบลานเปล่า คนโง่ที่เห็นว่าตนเองโง่ ก็พอจะฉลาดได้บ้าง แต่คนโง่ที่ถือว่าตัวเองฉลาด จึงเรียกว่าโง่ขนาดแท้ จะเรียนมากหรือเรียนน้อยก็ไม่เป็นไร แต่จงปฏิบัติให้ถูกทาง จะช้าหรือเร็ว ราบรื่นหรือว่าลำบาก แต่ขอให้ได้มรรคผล กิเลสหมดก็ยิ่งดีใหญ่ บางคนมีกิริยายกตนข่ม หรือยกท่านข่ม เช่นพยายามยกเอาอำนาจหรืออะไรต่างๆ ให้เหนือและพิเศษกว่าพระศาสดา เช่นพลังอำนาจต่างๆ บางคนห่วงหาอะไรอาวรณ์ ในบริษัทบริวาร เพราะอวิชชาครอบงำ ปล่อยวางไม่ได้ จึงกลัวต่อการสิ้นไปแห่งกองกิเลส ยังมีที่ไปหลงในสภาพที่น่าชื่นชม คือโทษในเครื่องเศร้าหมอง ของสมถวิปัสสนา คือสมถูปกิเลส วิปัสสนูปกิเลส